สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะครับประจำช่วงเดือนมกราคมนะครับปีพุทธศักราช 2565 คนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะครับถือว่าในช่วงจังหวะตอนนี้ครับดาวประจำตัวนั้นอยู่ในเรือนคู่สมพลนะฮะถือว่า ดีนะต้องใช้คำนี้ดาวประจำตัวอยู่ในภพปุตตะปุตตะว่าการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆนะครับการทำอะไรก็ตามทีที่เป็นจ็อบและจบไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่โอเคครับแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะฮะดาวประจำตัวอยู่ในภพปุตตะนะฮะแปลว่านะคุณจะมีนิสัยขี้เล่นจนเกินไปจนทำให้คนอื่นรำคาญใจได้อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดหนึ่งนะครับผมตามนี้ครับดาวประจำตัวของคุณนั้นนะฮะไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์และดาวเสาร์นะช่วงนี้เนี่ยอย่าเล่นในเรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของผู้คนนะครับบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยถ้าโกหกหลอกลวงมีสิทธิ์ที่จะโดนเฉ่งโดนโมโหนะกลับไม่ได้ในช่วงปัจจุบันนี้ครับมีอะไรก็ตามทีนะฮะคนที่เกิดลัคนาราศีนี้จะต้องพูดจาตรงไปตรงมาจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับแต่สมมุติว่าถ้าคุณนั้นเริ่มที่จะโกหกนะมันก็จะกลายเป็นนะดินพอกหางหมูวันหนึ่งก็จะระเบิดเกิดขึ้นเดินไม่ได้เหมือนนะหมูเดินไม่ได้ประมาณนั้นนะครับผมตามนี้นะในดวงชะตาชีวิตนะฮะถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะครับภาษาหมอดูเหมือนกันครับกัมมะปุตตะนะฮะกัมมะก็แปลว่าการงานครับปุตตะก็แปลว่าการริเริ่มนะสิ่งใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณนั้นตั้งใจที่จะริเริ่มนะสิ่งใหม่ๆนะครับผมในช่วงนี้ถือว่าโอเคแต่ว่าโดยภาพรวมนะมันต้องริเริ่มด้วยตัวของตัวเราเองเป็นที่ตั้งพึ่งพาใครไม่ได้นะพึ่งพาจะได้จากตัวเองและปัญญาความรู้ความคิดเงินทองที่สะสมมาเครดิตของตัวเองในเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มต้นจะไปยืมนู่นนี่นั่นนะเป็นบุคคลอาจจะลำบากแต่สมมุติว่าคุณมีไอเดียคุณเขียนแผนธุรกิจนะครับนะคุณมีทรัพย์สินนะพร้อมที่จะไปกู้ธนาคารเพื่อมาต่อยอดในเรื่องเกี่ยวข้องกับธุรกิจคุณครับถือว่าเป็นช่วงที่ดีในรอบเดือนมกราคมอย่างแน่นอนครับเมื่อดาวเกี่ยวกับตำแหน่งของการงานมันเริ่มโดดเด่นแล้วนะฮะดาวการเงินก็ถือว่ามีตำแหน่งเป็นเทวีโชคด้วยนะก็ถือว่ามีโชคที่ดีนะถึงจะมีอะไรมาเบียดเบียนบ้างนะมีเรื่องจุกจิกบ้างนะเสียเงินไปกับบริวารบ้างนะครับแต่ว่าพื้นฐานดวงเนี่ยในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับนะครับมันก็มีมุมที่จะดีและมีมุมที่โดดเด่นมีเข้ามาอย่างเป็นกอบเป็นกำตลอดช่วงเดือนมกราคมอย่างแน่นอนครับถึงจะมีรายจ่ายบ้างก็ไม่เป็นไรนะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมตามนี้นะส่วนเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวยังมีตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหาจุกจิกบ้างคู่ครองนิสัยขี้เล่นนะนิสัยค่อนข้างที่จะจุกจิกนะครับผมนะพอสมควรคุณก็จุกจิกแฟนคุณก็จุกจิกเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีมุมของการทะเลาะแบบเรื่องหยุมหยิมเรื่องไม่เป็นเรื่องนะตลอดช่วงเดือนมกราคมตรงจุดนี้ก็ต้องระวังไว้ส่วนใครนะฮะผมเนี่ยที่เป็นโสดอยู่นะครับอาจารย์ก็มองว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นโสดต่อไปสบายใจดีนะฮะถ้ามีคู่ มีคนมาจีบ พื้นฐานดวงในขณะนี้ยังเป็นคนที่ยังไม่เหมาะสมหรือว่ายังไม่สมควรที่จะพินิจพิเคราะห์พิจารณา อาจจะต้องรอให้เขาจีบไปก่อน อีกสักพักใหญ่ๆ จะเป็นการดีนะครับผมตามนี้ครับ เอาละนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ ใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวก็นัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ Line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ